นิสัยแบบนี้ต้องเข้าหาอย่างไร คนนี้จะมีเคมีเข้ากับเราได้หรือไม่ หรือแม้แต่เราเองลึกๆแล้วจะมีนิสัยธาตุแท้เป็นอย่างไร อยากรู้แบบเจาะลึกห้ามพลาด คลิปนี้มหาจักรพรรดิมันตรา แปดเก้า ได้นำดูดวงทายนิสัยสำหรับคนเกิด สิบสอง นักษัตรมาฝากกันแล้ว บอกเลยรู้ก่อนมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
ลักษณะเฉพาะของคนเกิดปีเถาะ นุ่มนวล รู้กาลเทศะ ชอบสังคม มักมีโชคด้านการเงิน ได้รับมรดกตกทอด จุดเด่น มารยาทงดงาม รสนิยมดี สู้ไม่ถอยหากต้องปกป้องครอบครัวและบ้านเรือน จุดอ่อน ไม่ชอบการเผชิญหน้า และมักโอนอ่อนผ่อนปรนมากกว่าที่จะดันทุรัง คู่รักที่เหมาะสม ได้แก่ปีมะแม ปีกุล หรือปีจอ กระต่ายคือสัตว์ที่อ่อนโยนน่าทนุถนอมมากที่สุดอย่างหนึ่งในบรรดา สิบสอง นักษัตร นอกจากนั้นยังเป็นที่เข้าใจกันว่า กระต่ายคือลักษณะของความเมตตากรุณา อ่อนหวานน่ารัก และเป็นที่รักของผู้อื่น ไม่มีใครปฏิเสธผู้ที่เกิดปีเถาะ เนื่องจากชาวเถาะนั้นเป็นเพื่อนที่ดี และรู้จักการวางตัว บ้านเรือนของชาวกระต่ายมักจะสวยงามเสมอ คนเกิดปีเถาะมีชื่อเสียงด้านความเป็นศิลปิน และมีรสนิยมที่ดี คุณจึงมักพบชาวกระต่ายที่แต่งตัวดีอยู่เสมอๆ และถ้าคุณลองแอบค้นตู้เสื้อผ้าของเพื่อนชาวกระต่ายเข้า คุณก็จะพบแต่เสื้อผ้าสวยงามราคาแพงทั้งนั้น แต่ถึงแม้จะเป็นที่รักของเพื่อนฝูงและครอบครัว ชาวกระต่ายก็ยังคงเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายอยู่ดี นอกจากนั้นยังหัวโบราณ และรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ง่าย จึงทำให้เป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากผู้ที่เกิดปีเถาะเป็นคนสุขุม จึงเป็นการยากที่จะปลุกอารมณ์กระต่าย ไม่ว่าจะในแง่ใดก็ตาม เพราะกระต่ายไม่ชอบโต้เถียง และรักชีวิตที่เงียบสงบ นอกจากนั้นยังมีอารมณ์อ่อนไหวและขี้สงสาร ถ้าคุณเผลอเล่าปัญหาส่วนตัวให้ฟัง ชาวกระต่ายก็มักจะอินไปกับคุณ และอาจร้องไห้ได้ง่ายๆ ดังนั้นถ้าคุณมีอาชีพเป็นนักขายแล้วก็ อย่าพลาดที่จะแวะเวียนไปทักทายชาวกระต่าย เพราะพวกเขาจะต้องยอมซื้อสินค้าของคุณแน่ๆ คนเกิดปีนี้ขี้สงสาร ไม่ว่าคุณจะเรียกชาวกระต่ายว่าคนขี้ขลาดหรือคนขี้ระแวงก็ตาม เรื่องของเรื่องก็คือ ชาวกระต่ายมักต้องเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงมือทำอะไรลงไปทุกครั้ง และนี่ก็คือเคล็ดลับที่ทำให้คนเกิดปีเถาะประสบความสำเร็จในที่ทำงาน และหากชาวกระต่ายต้องการมีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพแล้วก็ อย่าลืมทิ้งความหัวโบราณไปบ้าง แล้วเพิ่มความแข็งกร้าวลงไปนิด แล้วชีวิตก็จะราบรื่น ในเรื่องความสัมพันธ์ ผู้เกิดปีเถาะเป็นคู่รักที่ดีมาก ทั้งโรแมนติก น่ารัก และซื่อสัตย์ จึงมีคนมาแวะเวียนขายขนมจีบอย่างสม่ำเสมอ ผู้ชายที่เกิดปีเถาะนั้น อาจจะช่างเลือกบ้าง และไม่ใช่ Family Man นัก ผู้หญิงปีเถาะควรใช้เวลาชื่นชมตัวเองในกระจกให้น้อยลง และใช้เวลากับเพื่อนๆให้มากขึ้น คู่ที่ดีที่สุดสำหรับคนเกิดปีกระต่ายคือ คนเกิดปีกุน ปีมะโรง หรือปีมะแม รองลงมาคือปีจอ ปีวอก หรือปีเถาะด้วยกัน ที่พอเข้ากันได้บ้างก็คือปีฉลู หรือปีมะเสง ส่วนปีต้องห้ามคือปีระกา ปีมะเมีย หรือปีชวด บ้านเปี่ยมทรัพย์ เพื่อความสุขและความสำเร็จ บ้านของคนปีเถาะควรเป็นบ้านที่มีความร่มรื่น ร่มเย็น มีสนามหญ้า ต้นไม้ ดอกไม้ อ่างบัว ตัวบ้านควรมีความโปร่งโล่งสบาย มีแสงแดดและแสงสว่างพอประมาณ ในห้องนอนหรือห้องรับแขก ควรมีตุ๊กตาเซรามิก รูปกระต่าย รูปไก่ รูปไข่ รูปหมู รูปเด็กทารก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวย จะช่วยให้เงินทองไม่รั่วไหลไปไหน ได้ปรับเงินเดือน ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้พบกับความสมหวังและสมปรารถนาทุกประการ ความรักของคนเกิดปีเถาะเปรียบเสมือนกระต่ายน้อยใต้แสงจันทร์ อ่อนไหว อ่อนโยน มีจินตนาการเพ้อฝัน และไม่ค่อยหนักแน่นมั่นคงในเรื่องของความรัก หินผายังโดนกลัดกร่อน แล้วหัวใจอ่อนๆของกระต่ายน้อยจะไม่แปรปรวนได้อย่างไร ฉะนั้น ถ้าคิดจะรักคนเกิดปีเถาะก็ต้องเผื่อใจไว้เจ็บบ้าง อย่าหวังกับความยั่งยืนกับกระต่ายน้อย เขาหรือเธอต่างก็มีหัวใจเปราะบาง ถ้าใครมาทำดีด้วยก็หลงไหลปลื้มแบบสุดๆ คิดเลยเถิดจนถึงขั้นอยากจะควงแขนให้หายเปลี่ยวใจ ชายปีกระต่ายเวลารักชอบใคร มักจะคิดไปไกลถึงขั้นสัมพันธ์สวาท หากมีจังหวะและโอกาส มักจะพลาดท่าเขายาก หนุ่มสาวปีกระต่ายขี้หึงแบบสุดๆ ประเภทของของข้าใครอย่าแตะ ปัญหาเรื่องความรักของคนเกิดปีนี้จึงมาจากเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของคนเกิดปีกระต่ายคือ มักมีเทคนิคสร้างสีสันในเรื่องของความรักให้แปลกใหม่อยู่เสมอ คู่รักของคนเกิดปีนี้ไม่มีคำว่าเบื่อหรือไร้อารมณ์อย่างเด็ดขาด พื้นดวงของเขาเป็นคนปรารถนาความรักอย่างสุดยอด คนเกิดปีกระต่ายจึงมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักอยู่ตลอดเวลา แม้วัยจะล่วงเลยผันผ่านไปนานขนาดไหนก็ตาม
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องมหาจักรพรรดิมันตรา แปดเก้า และฝากกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ